สวัสดีคุณลูกค้านะคะ วันนี้นะคะกิ๊กนะคะจะ มานำเสนอดีกว่าเนาะใช้คำว่านำเสนอนะคะ เครื่องคีบอ้อยนะคะ SGB 470 ตราช้างนะคะ SGB 470 กับเครื่องคีบอ้อยตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 88,000 บาท 88,000 บาท คุณลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะที่จะบอกว่าตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะสำหรับเครื่องคีบอ้อยตัวนี้ ราคาก็เหมาะสมกับตัวนี้มากๆเลยอยากจะว่าอุปกรณ์ครบ สวยเดิมทุกจุดจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชมคร่าวๆว่าสวยเดิมทุกจุดตามที่กิ๊กพูดจริงหรือเปล่านะคะ น็อตนะคะอยู่ครบทุกตัวสวยเดิมทุกจุดจริงๆ เดี๋ยวเราลองชมคร่าวๆว่าเป็นจริงไหม ดูนะคะว่าอุปกรณ์ครบทุกชิ้น คุณลูกค้าได้ไปสามารถติดตั้งได้เลยนะคะ กับตัวนี้เครื่องคีบอ้อย SGB 470 ตราช้าง ตัวนี้สามารถใส่กับ L47 และ L50 ได้นะคะ L47 และ L50 คุณลูกค้าที่มี L47 L50 อยากได้เครื่องคีบอ้อยมือสองไปใช้งาน ในสภาพที่สวยพร้อมใช้อุปกรณ์ครบ อย่าลืมนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยกับเครื่องคีบอ้อยตัวนี้ SGB 470 ในราคา 88,000 บาทนะคะ 88,000 บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ 061-509-0966 061-509-0966 กับเครื่องคีบอ้อยตัวนี้ อุปกรณ์ครบ ราคาย่อมเยา สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่ร้านนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร คุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ หรือไม่สะดวกมาดูรถไม่สะดวกมาดู เครื่องคีบอ้อย เราสามารถถ่ายวิดีโอให้คุณลูกค้าได้ดู อยากได้จุดไหน อยากชมจุดไหน อยากเห็นตรงไหน อุปกรณ์ครบไหม เราสามารถถ่ายให้คุณลูกค้าได้ดูได้เลย แล้วก็รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่สะดวก หรือว่าคุณลูกค้าที่สะดวกจะเข้ามาชมที่ร้านเราก็ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ยังไงนะคะ วันนี้กิ๊กก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ